สวัสดีครับเรามาอยู่นะช่วงธรรมะช่วงเช้าธรรมชาติช่วงเช้านะ ธรรมชาติก็เคยบอกว่าธรรมก็คือธรรมะก็คือธรรมชาตินะ หลายๆคนบอกเอ้าเอามายังไงนะครับก็พระพุทธเจ้าสอนเอาธรรมชาติมาสอนเรานี่แหละนะครับ ท่านจะเห็นสัจธรรมนะครับ วิธีผมก็เคยบอกนะครับ สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวนะครับมีความสำคัญ ต่อเรามากๆนะครับเอาไปฝึกเลยฝึกนะครับ ถ้าฝึกไปสอบมันก็แค่นั้นนะครับถ้าฝึกลงสู่ใจเรานะครับต่อไปท่านก็จะมีความ นะครับเขาเรียกอะไรนะ อย่างคนมีศีลศีลก็คือปกติที่ผมบอกปกตินะครับความปกติ นะครับใจไม่กระเพื่อมอะไรเงี้ยนะครับปกติอยู่แล้ว สมาธิความตั้งใจมั่นนะครับ แล้วก็ปัญญารอบรู้ในของสังขารนั่นคือการปรุงแต่งนะครับ คือ3อย่างเนี้ยมันจะไปพร้อมๆกันนะมันเหมือนข้าวต้มมัดนะ อย่าไปเชื่อว่าศีลต้องแยกสมาธิต้องแยกอะไรปัญญาต้องแยกไม่ใช่ความหมายคือต้องรวมกันนะครับ ต้องรวมกันให้ได้ มันจะไปพร้อมๆกันไปพร้อมๆกันนะครับมันจะแยกส่วนไปไม่ได้นะฮะ ฝึกกันไว้นะฮะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปเหมือนเราจะศึกษาอะไรนะฮะศึกษาร่างกายของเรานะฮะ ร่างกายของเราเป็น มันเหมือน คุณแยกเลยนะมันมีสองส่วนนะร่างกายจิตมันสามารถที่จะ บังคับ ร่างกายให้เราทำได้นะครับ เหมือนการปรุงแต่งนะครับ แต่นะครับมันจะมีจิตตัวหนึ่งที่อยู่เหนือจิตนะฮะจิตคือจิตหนึ่งที่ จิตเดิมแท้ความหมายคือจิตเดิมแท้นะครับจิตหนึ่งนะครับถ้าหลวงปู่ดูลเขาว่าจะจิตหนึ่ง จิตเห็นจิตนะจิตเห็นจิตจิตปรุงจิตเดิมแท้เห็นจิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่งก็คือ จากการ จิตส่งออกมานอกนะครับเช่นตาหูจมูกลิ้นกายใจนะฮะมันส่งออกกระทบกับสิ่งต่างๆนะครับนั่นคือการรู้โดยวิญญาณรู้นะครับความหมายนะครับ ถ้าท่านเข้าใจนี้แล้ว ท่านจะฝึกอย่างไรนะครับ วิธีฝึกนะผมบอกเลยวิธีฝึก ถ้าเราไปเห็นปุ๊บ เราถ้าฝึกแค่การนั่งสมาธิเป็นการ ฝึก วิญญาณรู้เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าฝึกลงถึง มันจะมีผมจะอธิบายอย่างไรให้ท่านเข้าใจนะครับ มันจะมีจิตเดิมแท้อยู่ข้างในนี่แหละมันมีอยู่ของมันเองนะครับ มันมีของมันเองอยู่แล้วนะครับลองนึกดูนะถ้าเรารู้เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งจิตตัวนี้มันจะรู้ทันทีเลยนะครับมันจะรู้ว่าอ๋อเองกำลังทำ แต่ถ้าจิต เองกำลังทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำเสร็จปุ๊บมันแค่รู้เท่านั้นเองนะครับรู้ซื่อๆตามที่หลวงพ่อเขาคุยให้ฟังนะครับ รู้เฉยๆ นะ แต่วิญญาณรู้นะครับวิญญาณรู้นะครับจากอายตนะทั้ง6แล้วก็เวลาเข้ามันก็เข้าทั้ง6เหมือนกันนะครับอันนั้นคือวิญญาณรู้อย่างเรานั่งสมาธิเราก็รู้นะครับอันนั้นคือการฝึกวิญญาณรู้แค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้าเราต้องไปฝึกอีก ฝึกตัวที่จิตเดิมแท้ของเรานะครับให้รู้เฉยๆรู้เฉยๆไม่ไปปรุงแต่งรวมกับวิญญาณรู้นะครับแค่รู้อ๋อมันทำ โอ้ไอ้นั้นมันชั่วอันนี้มันเลวนะครับคือความดีกับความชั่ว มันแค่รู้เฉยๆนะความหมายของไม่รู้ว่าให้ท่านเข้าใจไหมมันจะมีจิตตัวหนึ่งที่รู้ว่า อ๋อไอ้นี่คือจริงๆอ่ะ มันยังไม่รู้ถ้ามันรู้มันจะไม่ทำนะครับ ถ้า อย่างเช่นเรามองคนนั้นสวยสวยกับไม่สวยมันจะมีข้อเปรียบเทียบนะครับ ถ้า คนสวยทั้งหมดโดยไม่มี คนที่แบบสวยกว่านะครับมันจะมีข้อเปรียบเทียบมันเป็นธรรมชาติไง ลองดูแค่เสียงคนเรานะครับอย่างเสียงผมนะ แล้วก็เสียงคุณมันจะไม่เหมือนกันเลยมันเป็นคลื่นธรรมชาตินะครับเป็นคลื่นเฉยๆนะ เป็นคลื่นนะ ปกติก็คนเราก็เหมือน ไม่รู้จะพูดยังไงมันเป็นแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนไม่มีนะแต่มันมี ผมอธิบายแบบไหนลองจับดู นะครับมันเป็น สมมุติบัญญัติกับเขาเรียกสมมุติบัญญัติ จริงๆแล้วมันไม่มี แล้วทำไมถึงใช้สมมุติ เพราะนะครับเราต้องใช้การสื่อสารนะครับการสื่อสารเท่านั้นเองนะ จริงๆลองจับดูนะอย่างผมชื่อแตงเนาะนะฮะ ครับแตงก็ไม่มีนะฮะความหมายคือลองไปจับดู มันก็มีมือมีแขนมีอะไรที่มันรวมตัวกันไงเขาเรียกกับปรุงคือสังขารปรุงไง จริงๆมันไม่มีแต่ คุณต้องรู้ว่ามันต้องมี <laughs> เข้าใจไหมครับ ต้องรู้เขาถ้าท่านเข้าใจอย่างเงี้ย เหมือนต้นไม้อะต้นไม้มันคือการปรุงแต่งนะครับ ลองไปดูจับต้นใบไม้ต้นไม้ลำต้นอะไรเนี่ยมันปรุงขึ้นมาแต่ต้นไม้มันก็มี นะครับสมมุติเป็นการสมมุติแต่มันก็ต้องมีนะ มันอยู่รวมกันเรานะร่างกายนะครับ ก็ร่างกายเราของเราก็เหมือนกันนะครับ ผมอธิบายง่ายๆเนาะนะครับร่างกาย รูปกับนามมันอยู่รวมกันนะครับมันแยกจากกันไม่ได้นะ หลายๆคนบอกว่าแล้วเราฝึก นะครับหลายๆคนก็ฝึกแค่ ถ้าฝึกแบบวิญญาณรู้ก็ฝึกได้อย่างตัวเดียวอย่างนั่งสมาธิเนี่ย เหมือนอยู่ในถ้ำเหมือนหลวงพ่อ เขาคุยให้ฟังว่ามันเหมือนอยู่ในถ้ำฝึกวิญญาณรู้ ฝึกนั่งสมาธิอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งจิตมันแวบขึ้นมานะครับ ถ้าหลายคนฝึกไม่เป็น แวบขึ้นมา ใจกระเพื่อมรู้สึกว่าโกรธทำไมมันต้องมีอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วนะครับมันมีของมันโดยเฉพาะนะครับ จริงๆถ้าฝึกอย่างเงี้ย ถ้าท่านรู้นะท่านก็ฝึกจากจิตเลยก็ได้เนี่ย จิตเวลานั่งเสร็จปุ๊บ สัญญามันมองเข้าไปที่จิตของเรานะ มันจะกระเพื่อมไปที่เราก็จะรู้ รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางอย่างเงี้ยก็คือ ฝึกนะครับการฝึกที่จิตนะครับ รู้แล้วก็วางรู้แล้ววางไม่ใช่นั่งสมาธิแบบเหมือนนั่งฌานอะไรเงี้ย นะครับอย่างนั้นคือ ท่านจะหลงไปนะหลงแล้วก็หลงไปในความ เขาเรียกว่าหลงเข้าไปเอาอะไรกันนะหลงนะครับ นั่งอย่างนั้นนะครับถ้านั่งนานนะ ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้านะผมบอกเลยนะ เพราะว่าการทรมานร่างกายไม่ใช่นะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนะครับการทรมานร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยไม่สอนไม่เคยสอนนะครับนั่งยังไงให้สบายเรารู้ไปเรื่อยๆรู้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  นะครับเราก็ฝึกอย่างนี้แหละนะครับ เดินก็รู้ทำงานก็รู้สึกตัวอย่างเงี้ยนะครับความหมายคือ ฝึกตัวนี้ไปใช้ทำงานนะครับ ฝึกอย่างเงี้ยแล้วเอาไปใช้ทำงานนะครับ เพราะหลายๆท่านนะอย่างไปวัดเนี่ยเป็นการฝึกนะฝึก3 วันนะครับแล้วท่านออกจากวัดนะครับท่านตัวนี้แหละไปฝึกนะครับ ไปใช้เรียกว่าใช้ธรรมตัวนี้ไปใช้กับทำงานนะความหมายของผมนะไม่ใช่ไปนั่งไปอยู่บนวัดไปกวาดลานกวาดทำความสะอาดวัดอะไรเงี้ย อันนั้นมันเป็นแค่การฝึก แต่นะครับหลายๆท่าน ไปฝึกแล้ว ไม่เอาตัวนี้มาออกมาใช้กับชีวิตประจำวันนะครับการเดินการนั่งการนอนนะครับ แค่นี้เองนะฝึกไปเรื่อยนะครับ แล้วท่านจะเห็นสัจธรรมนะครับ จำคำหลวงปู่ดูลก็ได้นะฮะนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ คำนี้ใช้ได้หมดเลย นะครับ จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยสมุทัยนะครับความหมายคือตัณหานั่นคือความอยากความอยากมาดีไหมมันดีนะครับ ในทางที่ดีก็คือดีนะครับความอยากนะคือตัณหาเนี่ยครับคืออยากรู้อยากสิ่งต่างๆนะมันดีนะครับ สิ่งนะครับ ผลของจิตที่ส่งออกนอก เป็นทุกข์ทุกความหมายคือการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นทุกข์เนี่ย ความหมายของหลายๆคนตีความหมายผิดเลยนะครับทุกข์นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงครับมีการเปลี่ยนแปลงโดยตลอดเวลานะครับ นี่นะครับเป็นจุดที่หลายๆคนไม่รู้ส่วน นะครับ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคนะครับจิตเดิมแท้ ที่ความหมายที่ผมบอกนะจิตเดิมแท้เห็นจิตไปปรุงแต่งนะครับ แล้วเอามาปฏิบัตินะครับเอามาปฏิบัติให้มัน balance กันให้มัน balance กัน เข้าใจ balance ไหมครับคือมันเสมอกัน นะครับจิตที่เห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ นิโรธคือนิพพานนิพพาน นิพพานคือ เหมือนเรา เอาไฟไปสุมหรือจะเป็นเอาไปสุมแล้วมันเย็นลง แค่นั้นเองนิพพานนะครับคือทำให้จิตใจเราเย็น ลง นะครับแบบยังไงพูดยังไงคือให้แบบมันเหมือนเย็นสบายแบบสงบอะไรเงี้ยนะครับ แค่นี้เอง คำสอนของท่านมีแค่นี้เองเอาไปปฏิบัติแค่นั้นนะครับคุณไม่ต้องเชื่อผมนะครับลองฝึกอย่างเงี้ยครับ แล้วคุณจะเห็นสัจธรรมของที่พระเจ้าสอนนะครับ ไม่ใช่โอ้โห เลิศเลอเห็นนรกเห็นสวรรค์อะไรไม่ใช่นะครับผมบอกเลยนะครับฝึกแค่ ร่างกายของเราเราไปทำงานแค่นั้นเองทำงานดีๆทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตอนที่เราอย่างเช่น คนแก่เนาะนะครับเราแก่มาเรารู้ว่าเฮ้ย เราต้องแก่แล้วนะ มันไม่มีใครไม่แก่นะ มันเป็นธรรมชาตินะมันเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกตินะครับไม่งั้นพระพุทธเจ้ายังอยู่กับเรา นะครับ ท่านร่างกายสังขารท่านก็ตาย แต่นะครับพระพุทธเจ้ายังอยู่กับเรานะครับ มันยังอยู่กับเรามันเป็นธรรมชาติของนะครับมันอยู่เหนือนะครับอยู่เหนือร่างกายของเราไงมันจะอยู่เหนือนะครับจิตเดิมแท้ มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับ คุณไม่ต้องเชื่อผมนะครับลองฝึกดู แต่ให้มัน balance กันนะครับ หลายๆคนนะครับทำบุญล่ะนะครับนะครับ ทำบุญมันก็ดีกว่าทำบาปใช่ไหมครับ หลายๆคนมองว่าตายแล้วจะเป็นสิ่งดี คุณก็ยังไม่ บอกให้คุณเชื่อคุณก็ยังไม่เชื่อนะครับ ถามว่าดีไหมมันก็ดีกว่าคนที่ทำชั่วไงแค่นั้นเองนะครับ จะไปตกนรกไหมผมไม่รู้นะครับนรกมันมีจริงไหมผมก็ยังไม่รู้ เพราะยังไม่ตายแต่ถ้าคุณทำดีมันก็ได้ดีนะครับแต่ถ้าคุณฝึกอย่างเนี้ย ฝึกให้ balance กันนะครับรู้ดีเฮ้ยอันนี้มันทำดีอันนี้มันทำชั่ว เราก็รู้ว่าเฮ้ยดีกับชั่วเราจะอยู่ตรงกลางไง เรารู้แค่รู้เฮ้ยอันนี้มัน เราก็รู้ไปเรื่อยรู้แล้วสั่งเงี้ย นะครับ ไม่รู้ว่าท่านเข้าใจเลยถ้าท่านไม่เข้าใจก็ลองฝึกดูนะครับ ฝึกทั้งจิตเดิมแท้แล้วก็จิตนะครับจิตวิญญาณรู้นะครับ อายตนะทั้งหกนะฝึกให้มัน balance กัน แค่รู้เฉยๆแค่รู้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  ท่านจะเห็นสัจธรรมนะครับลองฝึกดู ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับลองฝึกดูมันง่ายมาก ถ้าท่านเห็นไม่แน่ท่านจะเห็นก่อนผมก็ได้นะครับ หลายคนมองเห็นธรรมคืออะไรบรรลุธรรมคืออะไร ธรรมคือ <laughs> สมมุติว่าเราไปจับ ไฟที่เป็นไฟฟ้าเราก็จับปุ๊บ มันช็อตต่อไปเราจะไม่จับอีกเลยนะครับความหมายแค่นั้นนะครับ จริงๆนะฮะ คือหลุดพ้นคือหลุดนะครับหลุดจากว่าคือเรารู้แล้วอะไรเงี้ย นะครับมันจะรู้เป็นช่วงๆช่วงๆไปนะครับ อย่าง ถามยิ่งว่าเรื่องอะไรนะไข่กับไข่นะ คุณถามจนตายก็มันก็ไม่รู้คุณเกิดมาถามเรื่องนี้คุณไม่รู้ รู้แค่ ห่างอย่างคุณพ่อคุณแม่เราเกิดมาคุณพ่อคุณแม่ เรารู้นะครับปู่ย่าเรารู้ถามคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายถามไปเรื่อยนะครับจนตายคุณก็ยังไม่รู้ว่าคุณคืออะไรนะครับเพราะมันไม่มีนะครับ คุณเข้าใจไหมครับ ความหมายดูอธิบายยังไงให้ท่านเข้าใจเนี่ยจริงๆธรรมะมันไม่คลิกเดียวเองคลิกเดียวนะครับ นะฮะเพราะว่าท่านหนึ่ง ลองดูสิครับพระพุทธเจ้านะออกไปหนึ่ง ท่านไปทรมานร่างกายจนนะครับท่านก็ไม่บรรลุ สองไปนั่งสมาธิ ท่านก็ไม่บรรลุ ท่านมองเห็นธรรมชาติไงเกิดแก่เจ็บตาย แล้วท่าน มีศาสดา น่าจะเป็นศาสนาเดียวที่ ท่านสอนไม่ต้องเชื่อ เอาปฏิบัติแม้แต่คำพูดของพระพุทธเจ้าท่านจะบอกไม่ต้องเชื่ออย่างผมคุยเนี่ยคุณไม่ต้องเชื่อคุณลองปฏิบัติก่อนนะครับ นะเป็นคำสอนนะครับของพระพุทธเจ้านะครับคุณไม่ต้องเชื่อผมนะครับคุณลองไปฝึกอย่างนี้ที่ผมบอกนะครับ เดินนั่งนอนนะครับ มองเห็น จิตใจกระเพื่อมแล้วก็ฝึกนะครับทั้ง เอาตัวเนี้ยนะฝึกเสร็จก็ไปทำงานทำงานก็ต้องทำงานให้เฒ่าแก่ก็ดูนะครับว่าเราทำงานจริงหรือเราทำจริงๆอะไรเงี้ยนะครับฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยนะครับ เราเห็นท่านจะเห็นสัจธรรม ผมไม่รู้นะลองไปฝึกดูนะครับ ผมก็ยังถามว่าผมบรรลุธรรมไหมไม่ถึงหรอกผมก็แค่รู้นะครับ แค่รู้เฉยๆคุณไม่ต้องเป็นอะไรหรอกนะครับเป็นคนธรรมดานี่แหละ เป็นคนที่เห็นคนเห็นตัวเองนี่แหละ นะครับไม่มีใครสอนเราได้นอกจากเราสอนตัวเอง นะครับแล้วคนอื่นรู้ไหมคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์รู้นะครับมีแต่เรารู้ นะครับมีแต่เรารู้ว่าเฮ้ยมันอย่างนี้นะเวลาเราไปก็เฮ้ยมันเขายังไม่รู้อะไรเงี้ย คนชั่วไป ฆ่าคนอื่นเขาเพราะเขาไม่รู้ไง คนทำดี เขาทำดีใช่ไหมแต่เขาไม่รู้ไงว่ามันถ้า ทำดีแล้ว มันก็จะหลงในความดีไงนะครับเหมือนน้องเล่าให้ฟังนะครับ เวลาไปเก็บศพนะครับแรกๆเนี่ย นอนไม่หลับ 2-3 คืน แต่พอทำไปเรื่อยมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเรื่องฝึกอย่างเงี้ย ฝึกไปเรื่อยนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นธรรมชาติ ผมไม่รู้ว่าท่านเข้าใจหรือเปล่า ถ้าท่านไม่เข้าใจก็ฝึกทั้งสองอย่าง ฝึกจิต จากวิญญาณรู้แล้วก็นะครับโดยฝึกไปด้วยนะครับ ฝึก จิตเดิมแท้ไปด้วย ถ้าท่านเข้าใจนะผมบอกเลยนะ แค่คลิกเดียวฝึกไม่ใช่ว่าคุณ 2-3 วันคุณจะเป็นนะครับ ฝึกทุกๆวันนะครับ ฝึกไปเรื่อยนะครับ ฝึก จนตายอย่างนี้แล้วกันนะครับ <laughs> เวลาตายเราก็จะยิ้มโอ้ สบายนะครับ เดี๋ยวมันก็ตายนะครับผมบอกเลยเกิดเราต้องตายแน่นอน แต่ทุกวันเนี้ย เราตายไหมเราก็ตาย หายใจเข้าลองคิดดู ต้องหายใจออกถ้าไม่หายใจออก ถามว่านั่นคือตายครั้งหนึ่งแล้ว ตาย ทุกระยะทุกเวลาความหมายนะครับเกิดแล้วตายแน่นอนครับ แค่นี้เนาะสวัสดีครับ